สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกับเพียรนะคะ ในแนวทางลาวพัฒนานะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางและผลสรุปนะคะ ฟังคำเตือนกันนิดนึงนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะคะ สำหรับวันที่ 12 ที่ผ่านมานะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวของเรานะคะ พี่น้องจ๋า นี่นะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ ถ้าไม่เชื่อก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆก็ได้นะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวจะว่าเอามาเขียนที่หลังหรือเปล่าเนาะ ก็สูตรเม็ดเดียวนะคะแอดก็ให้เด่นไปที่ 9 นะคะ วิ่งรูดนะคะ ก็วิ่งรูดมี 4 มี 0 มี 7 นะคะ พี่น้องจ๋าก็เข้าไปนะคะ เข้า 91 นะคะ บางเว็บก็ 91 นะคะ บางเว็บก็ 98 นะคะ พี่น้องจ๋า บางเว็บก็ 98 นี้นะคะ พี่น้อง วิ่ง 4 ก็เข้าบนนะคะ พี่น้องเข้าบนเนาะ ก็ขอแสดงความยินดีดีใจกับพี่น้องของเราด้วยนะคะ บางเว็บก็เอาข้างหน้านี้เป็นเลขล่างนะคะ บางเว็บก็เอา ชุดนี้เป็นเลขล่างนะคะ ขึ้นอยู่กับ บางเว็บนะคะ พี่น้องจ๋าแนวทางออกสรุปทั้ง 6 ตัวนะคะ 989 114 นะคะ ก็เม็ดเดียวนะคะ เด้งล่างทั้งสองนะคะ 9198 นะคะ ตรงๆทั้งคู่เลยนะคะ พี่น้อง ชอบ 91 นะคะ 98 นี้ไม่ได้ชอบแต่เป็นตัวเจาะนะคะ พี่น้อง ก็ไปลุ้นกันต่อนะคะสำหรับวันที่ 15 นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แอดด้วยนะคะ สำหรับวันที่ 15 นะคะ แอดให้เด่นนะคะ ยังไม่ได้ลงอันนี้นะคะ พี่น้องจ๋าอันนี้คือสูตร 2 ก็เข้า 14 นะคะ สำหรับ สูตร เม็ดเดียวนะคะ สูตรเม็ดเดียวเข้า 91 กับ 98 นะคะ เข้านี้นะคะ ถือว่าผลงานของเรานะคะ ไปต่อได้นะคะ เข้า 2 งวดติดนะคะ พี่น้อง เด่นนะคะ เด่น 7 นะคะพี่น้องเด่น 7 นะคะ วันที่ 15 เดือน 7 ปี 64 เจาะให้ 2 ตัวบนล่างนะคะ กับแอดเพียรพารวยนะคะ รองด้วยนะคะ เน้นรูด 7 นะคะ รอง 1 นะคะพี่น้อง ถ้าใครไม่ชอบ 7 ก็จะไปวิ่งรูด 1 ก็ได้นะคะ เจาะนะคะ เจาะแอดก็จะเจาะให้หมดเลยนะคะ แล้วก็จะเน้นตัวที่แอดชอบให้นะคะ ชอบเป็นการส่วนตัวเนาะพี่น้องจะเลือกตัวไหนก็แล้วแต่พี่น้องเลยนะคะ 70 นะคะ 71 72 73 74 75 76 77 78 79 นะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ แอดก็ไม่ได้การันตีนะคะ ว่าจะมา 100% นะคะ พี่น้องจ๋าชมให้จบนะคะ เดี๋ยวแอดเน้นให้นะคะ ไม่ได้การันตีเพียงแต่สูตรนี้นะคะ เอามาจากสูตรคำนวณตามกำลังรายวันนะคะ อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ถ้ามานะคะ รอบนี้งวดนี้งวดที่ 15 นี้จะเป็นงวดที่ 3 หรือเปล่าเนาะนับใหม่นะคะ พี่น้องจ๋าจะเป็นงวดที่ 3 หรือเปล่าเนาะแอดชอบนะคะ 70 นะคะ 71 72 79 75 นะคะ 5 คู่นะคะสำหรับ 73 74 76 77 78 คือชุดรองนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ ถ้าชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ รอลุ้นรอออกนะคะ วันที่ 15 เดือน 7 ปี 64 นะคะ แนวทางร่วมกันนะคะสำหรับคลิปนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ